เพลงไทยดนตรีไทย ทุกยุคสมัยบันทึกไว้ที่นี่
ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Music Museum นะครับคุณพระช่วยนะครับวันนี้อยู่กับน้องต้นข้าวอาร์สยามครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ เป็นไงบ้างครับก็คือช่วงนี้อากาศประเทศไทย
เริ่มหนาวแล้ว
กรุงเทพมหานคร เริ่มหนาวแล้วรู้สึกถึงลมหนาวหน่อยๆ
ใช่ค่ะ <chuckles> คือไม่ได้มาถามเรื่องผลงาน
ใช่ ถามเรื่องผลงานด้วย
อ๋อ ถามเรื่องอากาศก่อน
จริงๆแล้วเนี่ยพี่เนี่ยคือแบบสงสัยมานานแล้ว
ค่ะ
ว่าวัยรุ่นอย่างน้องเนี่ยอย่าว่าอย่างนั้นงี้นะ
ทำไมอะพี่ก็ยังดูเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ
ใช่อ๋อคือใช่ครับผมพี่ทำไฮไลท์ไม่ได้งอกหมายถึงหมายถึงวัยรุ่นหลายๆคนขำหาทั้งสตู
<laughs> อ่ะ
วัยรุ่นหลายๆคนที่ชอบฟังเพลงลูกทุ่งเนี่ย
ค่ะ
คือส่วนมากเนี่ยเหมือนมันถูกปลูกฝังโดยญาติผู้ใหญ่ที่บ้านของของหนูเป็นงั้นไหม
อ่ะ ใช่ ถูกต้อง
ใครเป็นคนฟังเพลงลูกทุ่ง
ยายค่ะ
ยายติดเพลงลูกทุ่ง
ใช่ค่ะ คือเมื่อก่อนอะค่ะ ยายจะแบบโดนปิดกั้นจากจากทวด ก็คือแม่ของยาย
อืม
แต่ยายก็แบบว่าดื้อ ยายก็จะแบบหนีไปร้องเพลงอะไรเงี้ยหนีไปประกวดที่ที่ไหนเท่าวัด
ดื้อ ที่ไหน ที่ไหนครับ
งานวัด
งานวัด
มัน
วัดวัดอะไรครับผม
<chuckles> วัดอะไร
วัดอะไร
What do you mean <laughs> ไม่ใช่
วัดโดโยมีนจัสตินบีเบอร์
ก็เริ่มมาจากยายอะไรเงี้ย
อ่า
แบบยายโดนปิดกั้นอะไรเงี้ย แล้วพอมาเห็นหนูอะ
อืม อืม
ว่าหนูอะชอบร้องเพลงอะไรอย่างงี้
อืม
ยายก็เลยบอกว่าเออตอนยายยายโดนปิดกั้นเนาะแต่หลานชอบอย่างเงี้ย
อืม
ยายก็เลยบอกว่าส่งส่งเสริม
คือยายทำตัวเหมือนมาร์คซักเกอร์เบิร์ก
<chuckles>
ปิดกั้นการมองเห็นอะไรพวกนี้คือแล้วยายยายไปเห็นว่าหนูชอบร้องเพลงตอนอายุเท่าไหร่
<laughs> โอเค โอ้ตอนนั้นหนูน่าจะยังไม่เข้าอนุบาลเลยมั้งคะ
คือเห็นในทีวีแล้วหนูก็ร้องตามอย่างเงี้ย
ตอนใช่ตอนนั้นเพลงคุณลำไยกำลังดัง
เพลงแรกในชีวิตเลยปะ
คุณลำไยเลย
เด็กคนอื่นออกจากท้องพ่อท้องแม่ร้องแวะแวะหนูออกมายังจำไม่เคยลืมเลย
ลองอูเวหนู ยังจังไม่ค่าล่างเลย
แต่ร้องไม่ชัด
คอตัง
คุณยายเลยมองว่า
<laughs>
เฮ้ยหลานกูไม่ปกติแล้วพาไปโรงพยาบาลดีกว่า
<laughs>
อ๋อเพลงแรกของหนูคือ
คุณลำไย
คุณลำไย
ใช่ชอบชอบมากแล้วก็เขาจะมีท่าประจำไง
อืม อ๋อเต้นแล้วเราเต้นปะ
นะท่าเนี้ย อ่ะเต้นค่ะ
หน้าทีวี
เต้นบนโต๊ะ
บนโต๊ะ
บนโต๊ะร้านแม่
อ่า
แม่ขายแกงใต้
แล้วแม่แม่แม่
แม่
support ไหมเรื่องร้องเพลง
แม่เหรอ
เฉยๆ
แม่เฉยๆส่วนมากยายส่วนมากยายคือจริงๆอ่ะแม่บอกว่าจะพาไปทำไมแบบเหมือนพาไปเรียนพาไปประกวดอะไรเงี้ยเสียเวลาอะไรเงี้ย
แต่ยายนี่กรี๊ด เออเออเออ อ๋อคือ
แต่ยายดื้อไง
คือแม่แม่เนี่ยอยากให้เรียนอะไรเกี่ยวกับวิชาการมากกว่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะแม่ก็คืออยากให้ไปแบบทางเรียนอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โหเหมือนเรื่องราวที่บ้านพี่เลย
แต่ จริงเหรอ
น้องสาวพี่
ค่ะ
อันนี้เรื่องตลกเรื่องจริงมาม้าเนี่ยชอบพาไปเรียนอะไรที่แบบสวยๆงามๆเหมือนคุณยายอะครับพาไปเรียนร้องเพลงพาไปเรียนรำเรียนเต้น
ก็คือแม่พี่
แต่คุณพ่อพี่เนี่ยบอกไม่ต้องเรียนอะไรวิชาการดิเรียนคอมเรียนภาษาเรียนอะไรอย่างงี้
อ่า
วันหนึ่งน้องพี่ไปเรียนพิเศษกลับมาบ้าน
ค่ะ
พ่อก็ถามว่าเป็นไงวันนี้ไปเรียนอะไรมาน้องพี่ยังเด็กๆอยู่ก็บอกเรียนวิชาการค่ะแล้วป๊าก็ถามว่าไหนเรียนวิชาการเกี่ยวกับอะไรน้องก็บอกเรียนวิชาการทำอย่างนี้
อ่า <laughs>
เรื่องมันก็เลยโป๊ะแตก ของบ้านหนูเป็นงั้นปะ
ว่าอ้าวยายไม่ได้โกหก
ไม่ได้ขนาดนั้น
ยายยายบอกว่าอ่าไม่เป็นไรไม่ให้เรียนก็ไม่เป็นไรแต่แบบยายจะพาไปเองอะไรอย่างงี้ยายก็บอกว่ายายจะพาไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็คือไม่ได้รับการส่งเสริมจากแม่จากพ่อเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม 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 อืมแต่ก็ไม่ได้กีดกัน
ไม่ได้กีดกันแต่ก็คือไม่ได้
ไม่ได้กีดกัน
support อะไรขนาดนั้น get ปะ
อืมแล้วนักร้องในดวงใจหนูคือใคร
อ่าพี่จริงๆอ่ะมันแล้วแต่ช่วงวัย
อ่า
ก็คือถ้าตอนแบบว่าเด็กๆเลยคนแรกก็คือเอ่อพี่อะไรนะพี่ใช่พี่ลูกนกแล้วก็พอโตมาหน่อยก็เป็นแบบว่าพี่หญิงทิติการพอโตมาอีกนิดก็เป็นพี่บ่าววีพี่บิวกัลยาณีมันแล้วแต่แบบ
ลูกนก อืม อืม
ไอ้นี้เลย
แล้วแล้วแต่ช่วงไหนใครแบบว่าช่วงวัยเราด้วยเราโตมาแล้วอินกับเพลงแบบไหน
แต่ใน ใช่ แต่จริงๆแรกๆตอนที่หนูเรียนลูกทุ่งเลยก็เป็นแม่พุ่มพวงค่ะก็คือ
โอ้เรียนคือเรียนร้องเพลงลูกทุ่งเหรอเออ
ใช่ เรียนเรียนเรียนด้วยค่ะก็คือพอก็พอยายเห็นว่าหนูชอบใช่ไหมยายก็เลยพาหนูไปเรียนร้องเพลงแล้วทีเนี้ยโดนอาจารย์ไล่กลับบ้านเพราะว่าร้องไม่ได้มันพูดไม่ชัดมันไม่มีฟันพี่
ครับ อืม อืม ทำไม อ๋อตอนเด็กใช่ไหม
ไม่มีฟันหน้าค่ะ
อ๋ออ๋อ
ก็เหมือนแบบว่าพูดอย่างเงี้ยฟอฟันชอชิงชอช้างอะไรเงี้ยฉันพูดไม่ได้
เออเออ
ครูก็บอกว่ากลับไปก่อนนะลูก
หนูเกิดปีอะไรปี
สี่ศูนย์ค่ะ
ปีนักษัตรนี่คือปีอะไร
ปีวัว
อ๋อปีวัวอ๋อปีสี่ศูนย์ที่อยู่
ทำไมคะ
เปล่าส่วนมากพี่เห็นคนแบบคนไม่มีฟันหน้าชอบเกิดปีลิงไม่รู้เป็นไรในชีวิตพี่อะ <laughs> แค่นั้นพี่เออ จริงๆ พวก
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้คนเกิดปีวอกใครมาคอมเมนต์นะตอนเด็กชอบไม่มีฟันหน้าปะปีวอกเนี่ยผมเห็นหลายคนละ
เกี่ยวเหรอ
ไม่รู้ครับไม่รู้อันนี้ก็เป็นทฤษฎี
มันเป็นช่วงฟันน้ำนมหลุดไง
ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นไปจะเป็นอย่างนั้นไปแล้วจริงๆเนี่ยตัวน้องต้นข้าวเนี่ยถนัดเพลงแนวไหนเพราะเห็นฟังหลายแนวเลยมีทั้งเต้นมีทั้งแบบเพลงออกเพื่อชีวิตก็มีเพลงช้าก็มี
อ๋อ เอาจริงๆเลยไหมคะ
จริงๆเลยครับ เอาจริงแบบไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับทางค่ายเลยเอาแบบจากใจหนูอ่ะ
อ๋อ คือหนู
ไม่เกี่ยวคุณยายด้วยอ่ะหนูชอบแบบไหน
อ่า คือหนูอะชอบร้องเพลงสตริงจริงๆแล้วเลยนะตั้งเด็กๆเลยอะแต่ยายอะ
อืม อืม
ให้ไปเรียนแล้วคุณครูอะค่ะชื่ออาจารย์ปรีชา
อืม
ก็บอกว่าต้องร้องลูกทุ่ง และยายก็บอกว่าใช่ต้องลูกทุ่ง
อืม
เพราะว่าครูอาจารย์ชอบครูก็ชอบใช่ใช่ใช่แต่ไม่เกี่ยวกับอันนั้นคนละคนครับอืม
ครูปรีชา ลอตเตอรี่ อ๋อคนละคน ความจริงก็คือความจริงไม่ใช่
แล้ว ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่ก็เลยได้ร้องจากลูกทุ่งมาก่อน
อ๋อ
อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พอลูกทุ่งแต่ด้วยความแบบว่า nature เสียงเราอ่ะมันมีความแบบว่าไม่แหลม
ไม่แหลม
nature เสียงหนูมันจะเป็นคนแบบว่าทุ้มๆแบบ
อืม
ทุ้มๆอ่ะไม่แหลมอะไรเงี้ยค่ะก็
อืมอืมครับครับ
ก็เลยแบบว่าเป็นร่องเสียงออกแนวแบบว่าสตริงหน่อยแต่ก็ร้องลูกทุ่งได้มันก็เลยกลายเป็นว่า
อืม ร้องลูกทุ่งได้มีเอกลักษณ์
เออลูกทุ่งป๊อป
เออ
feel feel นั้นอะไรเงี้ยค่ะ
เออฟิลฟิลนั้น
แล้วก็แบบพอโตขึ้นมาก็รู้สึกแบบว่าขอบคุณมากๆเลยที่วันนั้นแบบยายกับอาจารย์บังคับให้หนูเรียนลูกทุ่งเพราะว่าถ้าให้หนูมาเรียนตอนโตอะ
อืม อืม
คงจะยากมาก
ยากมาก
เพราะว่าตอนนั้นแบบคอมันยังแบบว่าอ่อนอยู่อะไรเงี้ยมันยังแบบมันยังหัดง่ายอะไรเงี้ยค่ะ
เออ แล้วเดี๋ยวนี้คอแข็งยัง
ก็ได้ยันสว่าง
ได้ ว้ายไม่ใช่หมายถึงร้องเพลงอ๋อ
<laughs> ร้องเพลงได้ยันสว่าง
อ๋อร้องเพลงยังสว่าง อ๋อแสดงว่าหนูก็เลยเป็นความการผสมผสานของเนื้อเสียงที่ ที่ดูป๊อป
ใช่
อ่าแต่ว่าคือ nature กับ culture เราที่เราโตมาเป็นลูกทุ่งมันก็เลยเป็นเป็นเอกลักษณ์อ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าหนูก็ต้องถนัดเพลงไม่ไม่เร็วมากถูกไหม
ใช่ค่ะแต่ด้วยบุคลิกหนูก็เลยมองว่าการร้องเพลงเร็วอะมันส่งเสริมบุคลิกเรามากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
เออใช่ไหม อืม แต่ใจจริงๆอ่ะคือ
แต่ด้วยหนูมองว่าเวลาไปคอนเสิร์ตอะถ้าเรามาร้องแต่เพลงช้า คนมันง่วง
คนมันง่วง
ก็เลยร้องเพลงเร็วเป็นหลัก เวลาหนูไปคอนตอนนี้หนูร้องเพลงช้าแค่แบบสูงสุดคือสามเพลงเองนะ
เออ เออ
อันอื่นก็แบบม่วนๆจอยๆเลยค่ะ
อืมเพลงที่หนูร้องแล้วอินที่สุดในชีวิตเนี่ยเพลงอะไร
ในชีวิตเลยเหรอ
ในชีวิตเลย ถ้านึกถึงแล้วรู้สึกว่าร้องเนี่ยไม่ต้องมีใครฟังก็ได้ร้องแล้วแบบหลับตาร้องแล้วแบบมันรู้สึกว่า feel ที่สุดในชีวิตอะไม่ต้องเพลงของหนูก็ได้นะเพลงอะไรครับ
เอ่อคือจริงๆอ่ะอันเนี้ยมันเป็นความลับนิดนึงคือแบบว่ามันมีเพลงเพลงหนึ่งที่แบบหนูอะทำไว้แต่หนูไม่ได้เป็นคนแต่งนะ
อืม
เป็นแบบว่าหนูกับทีมอะไรเงี้ยค่ะทำกันแล้วก็แบบวันนั้นอะพี่เขาก็ให้หนูฟังไกด์ใช่ป่ะพี่หนูฟังแล้วหนูแบบน้ำตาไหลเลยอะ
น้ำตาคลอ
คือแบบโคตรอินกับเพลงเนี้ยแบบว่าแบบอินมาก
อืม
แล้วก็ก็คือจะเอามาทำเป็นซิงเกิลเนี่ยแหละก็อยู่ระหว่างกระบวนการอยู่อะไรเงี้ย
แล้วเออสำหรับเพลงล่าสุดเพลงล่าสุดนี้ใครแต่ง
พี่ป่าเพชร
พี่ป่าเพชร
ใช่ค่ะ
ป่าเพชรที่แบบว่าโจโจ้นะ
ใช่ค่ะดีเจป่าเพชรนั่นเอง
เออเออแล้ว
produce มือทอง
เออแล้วแล้วแล้วเนื้อเนื้อเพลงกับเอ่อคอนเทนต์เนี่ยคือมันมันตั้งใจแบบเขาเรียกว่าอะไรล้อกับการซักซักผ้ากับ
ซัก ซักจริงๆอ่ะคือหนูแบบหนูอะเป็นคนพูดเก่ง
เออ อา
แล้วหนูเป็นคนซนๆอะไรเงี้ยค่ะทางครีเอทีฟอ่ะก็ดูจากบุคลิกหนูนี่แหละว่าเออมันแบบชอบพูดชอบคุยเนาะอยู่ไม่นิ่งเนาะซนๆเนาะอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เลยเอ่อดีไซน์มาว่าแบบเอ่อเป็นการซักไซ้
อา อืม อืม อา
ไถ่ถาม
อา
อ่าก็คือซักที่แท้จริงคือซักไซ้ไถ่ถาม
อ๋อ คือจี้
ซักถาม
อา
อ่าอะไรอย่างนี้
แล้ว
ก็ค่ะ
แล้วชีวิตจริงเป็นงั้นไหมเวลาแบบมีฟงมีแฟนหรือว่าอะไร
ซักโอ้หนูเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ
คือแบบอันนี้ไปกดไลค์ผู้หญิงทำไมอะไรอย่างงี้เปล่าอย่างงี้เลยเปล่า
<laughs> ก็ผู้หญิงทุกคนเป็นปะเขาเป็นทุกคนเชื่อหนู
ไม่รู้อันนี้ ไม่รู้อ๋อคือคือ way นั้น
เป็นทุกคน
แล้วคือซักแค่กับแฟนเปล่าหรือกับเพื่อนก็แบบคือแบบอย่างอย่างเช่น
ถามอยากรู้
เออแบบแค่เพื่อนจั่วหัวมาใน ไลน์ ว่าแบบมึงแค่เนี้ยคือต่อเลยเปล่า
แล้วถ้ามันหายไปนะหนูก็จะโทรเลยอะไรตายเหรอ
เออ จี้เลย อ๋อแสดงว่าเป็นคนเป็นคนชอบเข้าสังคม
<laughs> ตายเหรอตายเหรอทักมาคำเดียวแล้วหายเลยตายใช่ไหม
อา ใช่
เหรอ <laughs> อะไรอย่างงี้หรือว่าถ้าเพื่อนแบบว่าลงเอ่อลงแบบ story ไปนู่นนี่นั่นแล้วก็ถามแหละไปกับใครอะอะไร
อืม
อยากรู้เรื่องชาวบ้านเขาไปหมด
เป็นนักข่าว นักข่าว
อะไรเงี้ย
คือคือมีมี character นักข่าวอยู่ในตัวนักข่าวหรือนักสืบอันนี้ผมไม่รู้นะคือกึ่งๆนะ
<laughs> มีความ มีความแบบเอ่อใส่ใจเรื่องชาวบ้าน
เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา
ใช่
อะไรอย่างงี้เหมือนกันเหมือนกันทุกคนเป็น
<laughs> ก็นั่นแหละค่ะก็ก็เลยได้ออกก็เลยแบบว่าออกมาเป็นเพลงแบบชอบซักแบบขอโทษนะเธอที่ชอบไปซักไซซักไซซักไซอะไรอย่างงี้มันก็เลยแบบว่ามีกิมมิคด้วยการเอามาเล่นกับแบบการซักผ้าอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเอาแบบการอะไรซัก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 มาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ก็เป็น อืม เออ อืม อืม อืมๆๆแล้วตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยหนูก็คืออยู่กรุงเทพเป็นหลักเลยไหมแล้วคุณยายคุณยายมาเยี่ยมนานๆทีหรือว่ามา
ใช่ ใช่ค่ะ เอ
อยู่ด้วยกันแล้ว
ยายยังอยู่ชุมเบสยังอยู่ที่ชุมพรเป็นหลัก
อ๋อแต่
อ๋อยายก็จะมาแบบว่าเดือนละครั้ง
อืม
ประมาณนั้นบางทีถ้าหนูว่างแบบว่าหลายๆวัน
อืม
ไม่มีถ่ายละครอะไรแบบว่างสักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็จะกลับ
อืม กลับชุมพรแต่ถ้าอยู่กรุงเทพนี่ก็อยู่แต่บ้านป่ะหรือว่าไปไหนกันพาไป
ชุมพร ใช่ ยายเหรอ
เออหนูกับยายอะไป
ก็
หรือหนูทำงานทุกวันเลย
เอ่อถ้าว่างก็ไปกินข้าวอะไรเงี้ยค่ะเล็กๆน้อยๆกัน
แค่นั้น อืมอืมอืมแล้วยายทำอาหารไหมคุณยายทำอาหารไหมอาหารใต้
ใช่ ใช่ อุ้ย จริงๆยายคือต้นตำรับนะคะ
แกงผุ่มปลา
มัน ยายนี่คือยายนี่คือต้นตำรับเลยจริงๆก่อนที่แม่จะมาทำอ่ะก่อนที่แม่จะทำอาหารยายทำมาก่อนแล้วให้แม่ขายอย่างเดียว
อืม ครับ ก็คือสูตรยายแหละ
ใช่ค่ะแล้วก็คือพอเอ่อยายเริ่มทำไม่ไหวก็เริ่มสอนให้แม่ทำอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอะไรที่เป็นเมนูโปรดที่หนูแบบว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ไม่มีใครสู้ยายฉันได้เลย
อุ้ยแกงส้ม
แกงส้มแกงเรื่อง
พี่แกงชายมันแกงส้มแล้วก็
แกงส้มอะไรแต่ละที่มันใส่ไม่เหมือนกันนะ
แกง เอ่อที่ยายทำหมอจะเป็น
ใส่มะพร้าวใส่อะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่ายายจะหนูชอบให้ยายใส่ไอ้นี่ถ้ามีมะรุมจะให้ใส่มะรุม
มารุม
อร่อยแบบ
แล้วไม่มีใครช่วยเลยเหรอมารุมเลย
<laughs>
ให้ลุมใคร
เดี๋ยวหนูจะลุมแล้วนะเดี๋ยวหนูจะลุมพี่ละ
อ๋อ มารุมมารุมเป็นไงเอาจริง
พี่ไม่รู้จักมะรุม
ไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเราไม่รู้จักได้มันจะ
มันเป็นดอกหรือเป็นอะไร
มันจะเป็นคล้ายๆฝักค่ะแล้วในฝักอ่ะมันจะเป็นเม็ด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 อยู่ข้างในเวลาเรากินอ่ะเราต้อง ดูดดูดไอ้เม็ดเม็ดข้างในออกมา
แล้วก็ทิ้งเปลือก
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอันนั้นครับคล้ายความเหมือนเหมือนเหมือนพี่เคยกินแต่พี่ไม่รู้ว่าเรียกมันเรียกว่ามารุม
อร่อยแต่มันหายากมาก
อืมอืม
แบบมันอร่อยมาก
ชอบอันนั้น
ใช่แล้วก็เอ่อถ้าไม่มีมะรุมด้วยความหายากลองลงมาเอ่อที่ใต้จะเรียกว่า
ดอกแค
ทางทางออกดิบ ที่กรุงเทพไม่รู้เรียกว่าอะไร
ทางออกดิบ
ทางทางอ้อดิบ
ทางออกดิบนี่ยายยิ้มเลยนะภูมิใจนะ
คนกรุงเทพเรียกว่าอะไรทางคูณเหรอ คูณ
คุณเป็นเป็นเป็นดอก
ที่มันคล้ายๆคล้ายๆไหลบัวพี่แต่มันไม่ใช่นะ
อืมอ๋อ
มันไม่ใช่มันกินแล้วมันจะแบบกรอบกรอบกรอบ
อืม
อร่อย
แล้วเนื้อเนื้อเนื้อปลาหรือเนื้อกุ้งหรือ
ได้หมดหนูไม่ได้ซีเรียส
คือติดผักอ่ะขอแค่ตรงผักมันได้
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็นั่นแหละอร่อยมากแล้วคือแกงส้มยายคือมันเป็นอะไรที่แบบว่า <coughs> อร่อยอ่ะพี่
คือบนโต๊ะอ่ะมีแค่อย่างเดียวกับข้าวสวยร้อนๆนี่คือจบ
ใช่หรืออ่ะไม่มีแกงส้มนะน้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ ไม่ต้องกินกับปลาอะไรเลย
คือที่ใต้อ่ะเขาจะทำน้ำพริกกะปิกับเอ่อ เอ่อคนกรุงเทพเรียกว่าอะไรอ่ะที่ใต้เรียกว่าส้มเคยขาวอ่ะที่นี่เขาเรียกอะไร
ส้มเคยขาวตอนนี้สีอะไร
อะ
สีเขียวแล้ว
<laughs>
อืม
ส้ม คือส้มอะไรส้มจี๊ดเหรอ
ส้มจี๊ดลูกเล็กๆเปรี้ยวๆใช่ไหมครับอืม
อ๋ออ๋อใช่ค่ะ เขาใช้ส้มอันนั้นทำ
ไม่ได้ใช้มะนาว
ก็บางบ้านก็ใช้แต่ยายใช้ส้มอันนั้นทำ
แต่ยายใช้ส้มอุ้ยต้องอร่อยแน่เลยอ่ะ
อร่อยมาก
อืม
พี่สุดแล้วก็กินกับปลาทอด
ทำขายดิ
ต้องเป็นปลาทอดยายด้วยนะ
เออ
ยายแก่ละยายไม่ไหว
ไม่หนูเอาสูตรมาทำขายปักตะกร้า
มัน <laughs>
อืมพี่
พี่แต่อร่อยจริง
ไม่เนี่ยไอเดียดีนะพอใช้ส้มทำแบบแทนเปรี้ยวกลิ่นมันต้องหอม
ๆใช่ค่ะ
หอมแบบแตกต่างกว่าจากมะนาวอ่ะถูกไหม
ใช่ค่ะมันมันมีความหอมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออ หอมส้มอ่ะไม่ใช่หอมมะนาว
ใช่มันหอมอร่อยแล้วปลาทอดยายคือแบบว่ากินได้ทั้งตัว
อืม
ยายทอดแบบ โคตรจะแบบกรอบอะ
ปลาทู
ปลาทูทะเลอะ
อืม
ปลาทูปลาจาระเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
กินทั้งก้างจิ้มเลยจัด
พี่แค่นี้หนูอยู่ได้แล้ว
กินหัวเลยอ่ะถูกป่ะเออ
ใช่แค่ ข้าวเปล่าน้ำพริกกะปิปลาทอดจบ
เออแล้วจะมา
ถ้ามีแกงส้มก็คือขึ้นสวรรค์ไปเลย
โอ้โหตายแล้ววันนั้นกลับบ้านมาถ้า
หนูขึ้นสวรรค์
ทำงานเหนื่อยๆมากลับมาเจอเซตนี้นี่คือ
พี่ เวลาหนูกลับชุมพรนะ
อืม
หนูอ้วนทุกครั้งอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ยายทำอร่อยไง
คือมัน
มัน <laughs> นี่นี่เด็กแว่นคนนี้ก็ไปกินมาแล้วมันจัดไปเลยปลาทูสามตัว
กินเอาใจยายหรือเปล่า เออ เออ ไม่ได้กินเอาใจยายนะเอาจริงๆนะ
<laughs> อร่อย
เอออร่อยอร่อยโอ้โหแสดงว่า
อร่อยมากจริงๆค่ะ
ต้องไปลองที่ร้านแม่อยู่อยู่ชุมพรอยู่นะ
อ๋อแต่ไม่มีนะที่ร้านแม่ <laughs> ไม่มีปลาทอด
ไม่มีเมนูนี้ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ยายแม่ไม่อร่อยเท่ายายอ่ะ
แม่บอก อ๋อเหรอ
เฮ้ยแต่ก็มากินเถอะร้านแม่หนูอะ
เออ
อยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพทุกคน
เอาร้านอยู่กรุงเทพเหรอร้านไหนอยู่ตรงไหนครับ
ใช่ อยู่ตลาดสดพัฒนาการค่ะแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะของแม่ก็อร่อยระดับหนึ่งแล้วแหละแต่ถ้าใครได้กินของยายอ่ะ
อ่าเป็น อืม ก็คือกรีดอ่ะ
มันก็คือแบบ
ก็คือต้องกรีดแน่
อร่อยอร่อยจะบ้า
เพราะว่ามีทัพพีอยู่ในอยู่ในหม้ออยู่ในจานลืมหยิบออก
อืม
ได้กรีด
<laughs> เดี๋ยวทุกคนไปกินข้าวร้านแม่หนูด้วยนะคะน้ำผึ้งข้าวแกงปักใต้
น้ำผึ้งข้าวแกงปักใต้ตลาดสดพัฒนาการ
อยู่ ใช่ค่ะ
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ตีห้าครึ่งยันบ่ายสองเลยค่ะ
อืมหรือว่าถ้าขายหมดเร็วกว่านั้นก็
ก็ปิดไวกว่านั้นค่ะ
ปิดไวกว่านั้นแต่ถ้าขายยังไม่หมดก็เก็บไว้ขายพรุ่งนี้ต่อ
<laughs> จะบ้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่ มาเรามาเข้าเรื่องเพลงกันบ้างดีกว่าตอนนี้ปล่อยซิงเกิลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อว่าอะไรนะชื่อว่าอะไร
เอ่อถ้าเป็นซิงเกิลหนูเองอะชอบซักแต่มันมีซิงเกิลล่าสุดด้วยก็คือหนูไป
อ่า ชอบซัก
featuring กับพี่บ่าวี
พี่บาวีเพลงอะไรครับเพลงอะไร
ใช่ อ่าเวียนครกร็อกเกอร์ค่ะ
เวียนครกเราก็เป็นเพลงเร็วหรือเพลงช้า
เป็นเพลงเร็วค่ะพี่รู้จัก
และ
เวียนครกไหม
เวียนครกรู้พี่คนใต้อ่ะ
คืออะไร อ๋อ
ก็คือที่บ้านแต่ละบ้านเขายืมครกกันใช้ตำน้ำพริก
<chuckles>
ก็คือบ้านนี้ไอ้ครกครกฉันไม่ว่างยืมครกบ้านเธอได้ไหมใช่ไหมเป็นเพลงเกี่ยวกับเครื่องครัว
<laughs> เป็นอาหารพื้นบ้านอะไรอย่างงี้เหรออ๋อตำน้ำพริกจะบ้าเหรอไม่ใช่
ใช่อาหารพื้นบ้าน ใช่ อะไรมาคือ
เวียนครกมันเป็นรำวงของทางภาคใต้
อ๋อคล้ายๆลำวงแบบว่าวงวงลำวงอ่ะเดินวงกลมอะไรอย่างนั้นเหรอ
เอ่อจะเดินก็ไม่หรือไม่เดินก็ได้แล้วแต่
มันเป็นยังไง
<laughs> เออมันก็จะเป็นเพลงรู้จักเพลงดอกผักบุ้งดอกผักบุ้งสาวชาวกรุง
มึง พักวงลาวลาวาวงแจ่มบาน
<laughs> เอ้ยเอ้ยแสดงว่าเคยฟังแต่ไม่รู้ว่าร้องว่าอะไรใช่ไหม
<laughs>
feel feel นั้นอันนี้แหละ
ไม่เคยฟัง
อ้าวแล้วทำไมร้องได้อะ
ใช่เหรอถูกเหรอเมื่อกี้
ว่าคือทำนองได้แต่แค่คำผิดแค่นั้น
เหรอ อ๋อไม่รู้กัน
มันมันคือสาวชาวกรุงครูอนุบาล
อ่า
แต่ทำนองพี่ได้มากเหมือนเคยฟังมาก่อน
เหรอ อาจจะเคยแต่ว่าจำไม่ได้ไม่รู้
ใช่ ก็เวียนครกก็คือเป็นรำวงของภาคใต้เขาจะเรียกว่าเวียนครก
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยค่ะในเนื้อหาก็จะมาจะประมาณแบบ อ๋อหนูอะแบบเป็นเด็กใต้ที่แบบว่าไปเรียนกรุงเทพแล้วก็ลืมแล้วมั้งเวียนครกบ้านเราอะไรเงี้ยไปแบบฟังเพลงล็อกไปข้างหนุ่มล็อกอะไรอย่างงี้ก็เป็น
อืม อื ม
feel แบบว่าเนื้อหาประมาณแบบพี่ชายน้องสาวแบบเออแบบเอ้ยน้อง
ครับ
ลบมาบ้านเราหลบมาบ้านเรามาแบบเออมาลำวงเวียนครกกันอะไรอย่างงี้
กลับมาบ้านมามาหลบ เอออย่าไปติดอย่าไปติดแสงสีอะไรอย่างนั้นบ้านเราก็มีอะไรดี
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือแล้วท่อนของหนูร้องไงเนี่ยเนาะ
อ๋อแต่ใจหนูยังเป็นสาวตายหนูไม่เคยอายหนูไม่เคยลืมอรอบังฮิตหุยและท่าหนูทำให้บ่าวไม้ปลื้มลบบ้านเดือนสิบจะยื่นให้พี่บ่าวต
เวียนครกเอ้าเวียนครกเอ้าเวียน
ี
อะไรกันเด่น ครับ
พี่บ่าวเติ้ล
เออ อ๋อเป็นเพลงแบบสนุกสนุกโจ๊ะโจ๊ะ
ใช่ ใช่
เพลงที่ไป feat กับเพลงตัวเองชื่ออะไรเพลงตัวเองชื่ออะไรเออ
เพลงหนูชอบซักค่ะ
ชอบซักส่วนเพลงที่ไป feat ชื่ออะไรนะ
เวียนครกร็อกเกอร์
เวียนครกล็อกเกอร์แล้วเป้าหมายต่อไปของหนูล่ะคือตอนนี้ตอนนี้หนูงานยุ่งไหมงานโชว์งานอีเวนต์งานคอนเสิร์ตอะไรเยอะไหม
เป้าหมาย เอ่อช่วงนี้หนูเอ่อยุ่งถ่ายละครนิดนึงค่ะ
โอ้เรื่องอะไรครับ
เอ่อเรื่องตะวันบ้านทุ่งค่ะแล้วก็มีเพิ่งจบไปเรื่องผีตาโขน
เล่นแบบเป็น
อันลองทายพี่ลองทายว่าหนูเล่นเป็นบทอะไร
นางเอกอยู่แล้วอย่างหนูต้องเป็นนางเอก
เลยเหรอ เลยเหรอ
ใช่
หนูเล่นเป็นตัวร้ายพี่ <laughs> ตัวร้ายหมดเลยหนูไม่เคยเล่นเป็นคนดีกับเขาเลยเชื่อปะ
เฮ้ยแต่หน้าหนูจริงๆไม่ใช่คนร้ายนะ
จริงเหรอ
นิสัยหนูจริงๆอะ
แล้วพี่รู้จักหนูได้ไงอ่ะ
ไม่รู้พี่ดูจากบุคลิกหนูอะหนูไม่ใช่คนที่ร้ายนะ
เออ <laughs> หรอ
หนูขี้ร้องไห้ด้วยซ้ำ
เออใช่แต่ไม่ด้วยความหนูไม่รู้เหมือนกันว่าผู้กำกับเห็นอะไรในตัวหนู
เออ ไอ้หนูทำหน้าแบบจิกสิตาจิก สามสองหนึ่ง action ไม่ร้าย
ไม่ไรหรอ
สำหรับพี่หนูไม่ร้ายหนูร้ายคนอื่นแต่สำหรับสำหรับพี่หนูไม่เคยร้ายเลย
จริงเหรอ <laughs> แล้วถ้าร้ายอ่ะ
ขอบคุณยาย
<laughs>
นี่แหละคนโสดเนี้ยคนไปเรื่อย
อ่า เออ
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 ครับเออก็
นั่นแหละหนูก็เล่นเป็นตัวร้าย
อ๋อเล่นเป็นตัวร้าย
ใช่ค่ะ
ตัวร้ายแนวไหนตัวร้ายแบบแวดแวดหรือตัวร้ายแบบมองหรือว่ามีแผนการหรือว่าอะไรยังไง
อืมถ้าเรื่องที่กำลังจะอวสานวันนี้ร้ายแบบว่า แวด
แวดแบบตวาดด่าหนูจะเอาหนูจะเอาวันนี้
yes ใช่ค่ะเป็นแบบว่าเด็กที่อืมใช่ค่ะแต่เอ่อเรื่องที่กำลังถ่ายอยู่เนี้ยร้าย
ลูกคุณหนู ร้ายลึก
ร้ายลึกร้ายแบบว่าต้องใช้โทนต่ำในการเล่น
บทร้ายร้ายลึกคืออารมณ์แบบว่า
ร้ายไม่แวด
หลายคนหลายคนไม่รู้ว่าเราร้ายใช่ไหมใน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 เรื่อง
ร้าย ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่ามันจะค่อยๆเผยความร้ายออกมา
แล้ว ใช่แล้วต้องร้ายร้ายแบบคนเก็บกด
อืม
ร้ายแบบว่าคนมีปมห้ามแวด
ถ่ายไปยังถ่ายไปยัง
ยาก ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เครียดไหม
ร้ายมากเครียดค่ะ
อืม
คือหนูไม่เคยเล่นร้ายแบบนี้มาก่อน
อืม
ตอนที่ผ่านมาหนูก็เล่นร้ายแบบร้ายแบบแบนๆอะ
อืมเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจปะ ร้ายก็ร้ายอะ
ร้ายแบบออก comedy ร้ายตีความง่ายหน่อย
ไม่มี comedy อะไรทั้งนั้นร้ายแบบว่าดราม่าเมโลดราม่าเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรื่องเนี้ยมันเป็นร้ายที่มันมีความกลม
ไม่มี comedy เลยนะ เออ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  อืม
มันมีมิติมากขึ้นมันกลมอ่ะมันไม่ใช่แบบร้ายเลย
อืม อืม
อะไรอย่างนั้นนะ
ไอดอลทางการแสดงของเราคือใคร
พี่อ้ำพัชราภา
พี่อ้ำพัชราภา
หนู หนูรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เล่นแล้วไม่ห่วงสวย
อืม
เขาได้ทุกบทบาทเขาไม่ห่วงว่าแบบเขาสวยไม่สวยเพราะว่าเขาสวย
อืมเขาสวยอยู่แล้วแล้วเขาไม่ห่วงสวยมันก็เลยดูมีเสน่ห์ไปอีก
ใช่แล้ว ใช่แล้วเราเอ้ยเขาแบบทุ่มเทจังวะแบบ
อืม
จริงอะแบบบทร้องไห้เขาก็ร้องแบบร้อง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 
อืม
บทบ้าเขาก็บ้าแบบคือแบบเขาไม่ห่วงเลยว่าเขาจะดูดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
หนูชอบมาก
ก็คือหนูแบบว่าไอดอลทางการแสดงหนูเป็นแบบนั้นแล้วมีบทบาทอื่นไหม
ใช่
ที่อยากแสดงอีกนอกจากบทนางร้ายเห็นบอกว่าได้รับบทนางร้ายมาทุกเรื่องเลย
หนูอยากเล่นละครตลก
ละครตลกบทบทเป็นอะไรก็ได้แต่แต่อยู่ใน
เป็น comedy อ่ะ
อยู่ในเชิง positive บ้าง
ใช่ใช่
คือไม่ได้แบบ คือเป็นเพื่อนนางเอกก็ได้เป็นนางเอกก็ได้อะไรก็ได้ที่มันแบบว่า
ใช่อยากเล่นละครตลก
อ๋อเพราะว่าอะไรคลายเครียดหรือว่าอะไร
ไม่รู้หนูอยากเล่นอ่ะ
อืม
หนู <laughs> ไม่ได้ใครเครียดแต่หนูว่าหนูด้วย
หนู หนูคิดว่ามัน
nature หนูก็แอบเป็นคนแบบว่าตลกนิดนึงมันน่าจะแบบถ้าได้ลองเล่นอ่ะมันน่าจะแบบเอ้ยได้นะอะไรเงี้ย
อย่างคำผวนนี้พอพอได้ไหม
ก็ได้นิดนึงเชียงราย
ใช่มีอย่าง โอเค แค่นี้ตลกมากแล้วภูมิใจ
<laughs> เชียงราย
ยายภูมิใจยายแบบขำตัวโยกอย่างเงี้ยเลย
เชียงราย
เออ อ้าวระหว่างงานร้องเพลงกับงานแสดงเนี่ย หนูหนูชอบอันไหนมากกว่า
ถ้าให้ต้องเลือกเลยเหรอคะ
ถ้าต้องเลือกทำอาชีพนี้ตลอดชีวิต
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลง
เพราะว่าหนูร้องแล้วหนูมีความสุขหนูร้องแล้วหนูเป็นตัวของตัวเอง
อื
มัน happy
ม อืมอืมอืม
มันแบบว่าทำอะไรก็ได้
อืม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 
ไม่มีอะไร control แต่ถ้าพอไปเป็นแสดงละครอะ
ครับ
เราไม่ได้เป็นเราเราไปเป็นเขาในบทบาทนั้น
แต่ไม่ได้ไม่ชอบนะ
ไม่ได้ไม่ชอบ
คือชอบแต่ชอบน้อยกว่า
ใช่ค่ะ
เออแต่ว่าแต่ว่าก็ชอบอยู่ดีพี่เข้าใจ
คือ หนูว่าอะไรที่เราทำแล้วเราแบบ หายเครียดอะเราทำแล้วหนูว่ามันคือสิ่งที่เราชอบปะเหมือนเราเครียดเครียดเรื่องนี้มาเราเครียดเครียดเครียดแล้วเรามาทำอันเนี้ยอุ๊ยเราอารมณ์ดีขึ้นเฉยเลยอะหนูว่าอันนั้นอะคือสิ่งที่เราชอบ
อืม ถูกต้อง อืม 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 อืม
แล้วหนูรู้สึกว่าการร้องเพลงอะทำให้หนูหายเครียด
อืม
มันหนูเครียดอะไรมาหนูร้องเพลงสักห้าเพลงเนี้ยหนูหายเลย
อืม หายเครียดเหรอ
เสียงหาย
อ๋อเฮ้ยคม คิดเลยว่าเหมือนในหัวพี่เลยว่าหนูต้องตบมุกอย่างนี้เออสุดยอดจริงนะ แสดงว่าตอนนี้ก็มีงาน
<laughs>
งานร้องเพลง
ใช่แต่ละครก็ชอบนะคะผู้จัดจ้างได้ค่ะ
งาน ละครชอบ ผู้จัดจ้างได้นะครับเขาก็ชอบทั้งคู่แต่ว่าอันนี้ถามแค่แบบ insight เฉยๆเผื่อแฟนคลับน้องเขาอยากรู้
ค่ะ
นะว่าจริงๆแล้วตัวน้องต้นข้าวเนี่ยชอบอะไรมากกว่ากันคือ ที่ที่ถามไปเมื่อกี้มันมันก็เหมือนกับว่าหนูชอบที่ได้เป็นตัวเอง
ใช่
มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่การแบบแปลว่าจริงๆแล้วต้องแอบเป็นคนเอาใจตัวเองหน่อยๆไหม กับยายเนี่ยเอาใจตัวเองไหมคุณยาย
เฮ้ยเอา
เอาใจตัวเองไหมเผาเลย
นี่มันรายการอะไรนี่
เอาใจตัวเองไหมดื้อไหม
<laughs>
ยายไม่ได้
ยาย
ดื้อเออดื้อดื้ออย่างเงี้ยแหละคนเป็นศิลปินคนเป็นศิลปินคือจริงๆแล้วอ่ะ
<laughs> จริงเหรอไม่ได้อยู่ที่นิสัยเนาะ
เออ เฮ้ยมันมันมันเราเราเรามีความคิดของตัวเองไง
<laughs>
ถ้าวันหนึ่งหนูแบบ มีหนูร้องเพลงหนูได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองใช่ไหมแล้ววันไหนหนูแสดงแล้วหนูได้ตีความแบบ บทบทบาทด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนผู้กำกับเปิดกว้าง คือไม่ได้ฟิกมากอ่ะ วันนั้นหนูก็น่าจะทำได้แบบเต็มที่กว่าแบบเต็มที่กว่าทุกๆทุกๆทีที่เคยทำอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็ไม่รู้
ไม่รู้ต้องลอง
บางที เราอาจจะต้องเชื่อผู้กำกับมากกว่า เพราะว่าเขาก็ค่อนข้างมีประสบการณ์มากกว่าเราอะไรเงี้ยค่ะเขาอาจจะดีไซน์มาแล้วว่าตัวละครตัวนี้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นอะไรเงี้ย
อืม อ๋อก็ อ๋อเหรอครับครับก็ได้หมดได้หมดได้หมดครับโอเคแล้วหลังจากเอ่อหลังจากนี้เป้าหมายในวงการเพลงกับวงการเอ้ยกับวงการแสดงของเราเนี่ยสองอย่างเนี่ยเราเราเรามองตัวเองไปไงหรือวางแผนไปปีต่อปีหรือว่ามีเป้าแบบว่า
ใช่มัน ค่ะ
ถึงจุดหนึ่งเราคิดว่าจะทำแบบนี้แบบนั้นมีไหม
อ๋อตอนนี้หนูอยากลุยเรื่องผลงานเพลงค่ะพี่ก็คือเอ่อหนูก็อยากแบบว่ามีงานร้องเพลงแบบเยอะๆทุกวันแบบไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนอะไรเงี้ย <laughs> เอาจริงๆหนูอยากมีอย่างนั้น
อืม อืม กะแบบตอนเช้าถ่ายละครตอนคืนร้องเพลงต่อเช้าถ่ายละครคืนร้องเพลงต่อ
<laughs> ใช่แล้วเราก็ค่อยไปพักที่โรงพยาบาล
ไม่
<laughs> ไม่ใช่เราอยากมีงานเยอะๆงานจ้างงานร้องเพลงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ถ่ายละคร
ใช
ตอนคืนร้องเพลง่สักสามวันติดวันที่สี่ได้พักอยู่บ้านพายายเที่ยวกินกินแกงส้มกินน้ำพริกเสร็จปุ๊บ
<laughs> อะไรเออ เอ้ยแต่เอาจริงๆนะสิ่งที่หนูคิดเลยนะหนูอยากมีขั้นต่ำ แบบว่ายี่สิบอีเวนต์ต่อเดือน
อืมหมายถึงอีเวนต์นี่หมายถึงอีเวนต์เลยว่าหรือร้องเพลง
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
อืม
ใช่
ยี่สิบอีเวนต์ต่อเดือนจะเป็นคอนเสิร์ตก็ได้จะเป็นร้องตอนกลางวันก็ได้อะไรก็ได้
ใช่
ก็ ทำได้
ก็เยอะเนาะ
ทำได้อีเวนต์
แต่ต้องแต่ต้องแบบให้มีเพลงดังก่อน
ทำได้ ได้ครับหนูทำได้แล้วหนูแบบเสน่ห์เหลือล้นนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะยังไงก็ถ้าซิงเกิลใหม่ออกฝากทุกคนช่วยชมช่วยแชร์ด้วยนะคะ
ได้ครับ
<laughs>
ชมแชร์เลยซิงเกิลใหม่มีชื่อเพลงยัง
ยังไม่มีเลยเพลงเมื่อกี้แหละ
เออแต่ยังไม่มีชื่อเพลง
ยังคิดไม่ออกค่ะพี่
ครับผมแหมสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องต้นข้าวมากนะครับ
ขอบคุณพี่เติ้ลเช่นกันค่ะ
ก่อนจากไปอยากให้น้องฝากผลงานก่อน
ได้เลย
แล้วก็ฝากผลงานเสร็จปุ๊บเดี๋ยวอยากฟังเพลงแบบสดๆกับหูแบบสนอสนอ
ได้เลย
สักหนึ่งครั้ง
ได้ค่ะ
นะครับฝากผลงานเลยครับ
ทุกคนค่ะ ข้าวก็ฝากซิงเกิลใหม่ของข้าวด้วยนะคะกับเพลงชอบสักนะคะแล้วก็เพลงใหม่ที่ไป feat กับพี่บ่าวีด้วยกับเพลงเวียนครกร็อกเกอร์นะคะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะมาร้องเพลงชอบสักให้ฟังนะคะฝากละครด้วยนะคะทุกคน on air ประมาณปีหน้านะคะกับเรื่องตะวันบ้านทุ่งนะคะ
ร้านแม่ร้าน
ร้านแม่ด้วยค่ะทุกคนร้านข้าวแกงปักใต้น้ำผึ้งข้าวแกงปักใต้ที่ตลาดสดพัฒนาการค่ะ แล้วก็ไป follow ต้นข้าวด้วยนะคะต้นข้าวอาสยามค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ครับก่อนไปฟังเพลงนะครับก็อย่าลืมนะครับคุณพระช่วยช่วง Music Museum นะครับคุณพระช่วยทุกวันอาทิตย์ สิบโมงนะครับช่อง Workpoint นะครับคุณพระช่วยครับวันนี้เชิญรับฟังชอบซักจากน้องต้นข้าวอาสยามครับผม
โอ้ยเธอ น่ารักไม่ไหวโดนใจฉันเลย แบบว่าคิมิโนโตะเลยหัวใจมันหวันมันไหวเลยหัวใจมันเรียกร้องอย่าเข้าไปถามไปไถ่ไปซักซักใส เธอชื่ออะไรละมีมีมีวันใจละไหม หน้าตาแบบนี้พอจะไปโดนใจเธอบ้างไหม กินข้าวกับอะไรคะ กินเผ็ดดีหรือเปล่าเพราะว่าหนูแซ่บไม่เบา ขอโทษนะเธอที่ชอบไปซักไซซักไซซักไซรูปหล่อออกไปเลยละไลละไลละไลแค่อยากไปอยู่ข้างในหัวใจของเธอได้ปะแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหวจะเป็นสไตล์ก็อยากได้จะเอาคนเนี้ย อะคนเนี้ย ใช่เลยพี่ใช่เลยพี่ใช่เลยพี่ คนนี้ คนเนี้ย ใช่เลยพี่ใช่เลยพี่ใช่เลยพี่
เพลงไทยดนตรีไทย ทุกยุคสมัยบันทึกไว้ที่นี่